ตอนแรกที่คิดไอเดียแล้วว่าเราจะมีการนำเอาธรรมชาติ แล้วก็นำเอาความเป็นปัจจุบันของคนเมืองในเรื่องของความเร่งรีบเข้ามาผนวกกันแล้ว แล้วพอประดิษฐ์เสื้อผ้าออกมาคาดหวังไหมว่าเราชนะแน่
จริงๆแบบคือพยายามสนุกในการทำงานนะคะทุกขั้นตอนนะคะ
ค่ะ อืม
ก็คือพอเข้า15ทีมเนี่ยก็ตื่นเต้นแล้วค่ะแต่ก็คิดว่าแบบ
ค่ะ
เราตั้งโจทย์มาแบบนี้
อืม
แล้วเราก็พยายามศึกษารายละเอียดนะคะแล้วก็ขั้นตอนทำเนี่ยก็คือคาดหวังให้ออกมาดีที่สุดอะค่ะแต่ก็ไม่ได้หวังว่าจะชนะเลิศขนาดนี้นะคะแต่ก็แบบก็ดีใจที่แบบ
ค่ะ อืม
เขาเรียกว่าเห็นคุณค่าในงานนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ปกติแล้วเป็นดีไซเนอร์สดอยู่แล้ว เคยออกแบบประมาณอย่างนี้อยู่แล้วปะคะ
อืม
หรือว่าเป็นครั้งแรกที่แบบเอามาแปลงร่างเอามาอย่างนู้นอย่างนี้อะไรเงี้ย
อืม
คือจริงๆก็คือออกแบบที่เราออกแบบกันอยู่แล้วค่ะแต่ไม่ได้
ค่ะ
การแปลงร่างเนี่ยจริงๆเราก็คือตั้งใจทำมากๆนะคะเพื่อว่างานประกวดงานการ present นะคะแล้วก็เรา
อืม
เรียกว่าอย่างเสื้อผ้าชุดหนึ่งเนี่ยเราคิดว่าอย่างเศรษฐกิจทุกวันนี้มันไม่ค่อยดีนะคะอย่างเนี้ยสมมุติว่ากางเกงเป็นกระโปรง
ค่ะ ค่ะ
คือมันตอบโจทย์ได้มากกว่าที่คนจะลงทุนซื้อแค่กางเกงตัวหนึ่งหรือว่ากระโปรงตัวหนึ่งอะค่ะ
เออ เออ อันนี้เรื่องจริง
ถามราคาเลยดีกว่าถ้าสมมุติเราได้ทำแบบว่าขายเยอะๆจริง
<laughs>
ๆ แล้ว
ค่ะ
จะตั้งชุดละเท่าไหร่อ่านเริ่มจากชุดนู้นเลย
เออ ชุดแรก
อันนี้เคยคิดกันไว้เล่นๆบ้างยังคะ
คิดแล้วไหมคิดแล้วเนาะ
ก็ค่ะคำนวณเบาๆ
ค่ะ
เบาๆ
เบาๆ เอาเบากี่บาทดีคะ
เบาๆนะคะ
ก็คือเอาว่าสตาร์ตั้งแต่250อะค่ะ
ฮะ
ฮะ
ทำได้เสื้อ
ไม่
จริงเห
ยืด
จริงปะ
รอ
แต่ว่าเป็นเสื้อยืดนะคะ
อ๋อ
casual ซึ่งอยู่ในคอลเลกชัน
ค่ะ
อ๋อ
นี้จะมีเสื้อผู้ชายข้างในตัวนึงอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ maximum ก็น่าจะประมาณ
อ๋อ
2,000 กว่าบาท
ไม่แพงเลยเออ
2,000 นี่ก็คือได้ blazer แล้วใช่ค่ะ
เออ
เฮ้ยไม่แพงนะ
ใช่
มากเออเออ
ตอนแรกหนูคิดไว้เลยว่าอย่างเดรสชุดนั้นน่าจะแบบ
ค่ะ เป็นพันอัพใช่ไหม
1,100 1,500 หรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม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 
ก็คือต้องแจ้งอย่างนี้ค่ะคือว่าเสื้อผ้าดีเทคนิคดี
ค่ะ
fabric ดีอะค่ะ
ค่ะ
ราคาก็ต้องเอื้อมถึงด้วย
อ๋อ
แล้วคุณภาพที่ให้กับลูกค้าก็ต้องโอเคเนี่ยค่ะมันต้องอยู่ตรงกลาง
อืม ค่ะ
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 ใส่ใจในเรื่องของ pattern แล้ว ใส่ใจในเรื่องของเนื้อผ้าด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช้ผ้าอะไรทำบ้างคะ เพราะว่ามองดูแล้วเหมือนแบบดูน่าจะ
เรา
ของดีนะ
ใส่สบายมากอืม
ส่วนมากก็จะเป็น cotton นะคะ
ค่ะ
ก็จะใส่สบายนะคะคือ
อืม
ผ้ายืดแล้วก็มีออร์แกนซ่าค่ะ
ค่ะ
นะคะ
นี่คือเน้นให้เออ
ออร์แกนซ่าคืออะไรคะพี่
ผ้าใช้ผ้าแก้วอะค่ะ
ผ้า
อ๋อ
นะคะ
แก้วเออ
เป็นแบบอันชุดนั้นใช่ไหม
ชุดที่สองใช่
ใช่ค่ะ
บางๆใช่ไหมคะ
ไหมคะที่เป็นเสื้ออืม
ใช่ค่ะแต่ชุดนี้เป็นไหมออร์แกนซ่านะคะ
ค่ะ
คืออย่างคอนเซปต์ในงานนี้ค่ะคือ ทำยังไงก็ได้ให้เข้าสู่เชิงพาณิชย์ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะหยิบวัสดุแต่ละอย่างเนี่ยต้องคำนวณถึงราคา
ค่ะ
ใช
ทุน
อ๋
่
ปกติแล้วผ้าแก้วเนี่ยโอเคถ้าส่วนมากคนจะรู้สึกเอ๊ะมันถูกหรือว่ามันไม่ใช่เสื้อผ้ามันจะเป็นอะไรอย่างนั้นแ
อ อ่า ค่ะ
ค่ะ
ต่จริงๆแล้วผ้าแก้วถ้าเราทำในการแปลงเขาแปลง fabric ให้มาใช้ในฟังก์ชันอื่นๆในเสื้อผ้าเนี่ยค่ะ
อืม ค่ะ
ก็สามารถเพิ่มมูลค่าแล้วคนใส่ก็แบบดูโอเคแบบไม่ได้ดู
อืม
cheap อย่างเงี้ยนะคะสามารถทำได้แต่คือเราต้องทำการพัฒนา
อืม
develop มัน
ใช่
เนี่ยค่ะ
ค่ะนี่คือเน้นไปที่เรื่องของสภาพอากาศในบ้านเราด้วยหรือเปล่าเพราะ
ใช่
ใช่ค่ะ
ว่ามองดูจากเนื้อผ้าแล้วดูเออ
บางเบา
ใช่ค่ะก็คืออย่าง
ใช่ค่ะ
concept เรานึกถึงธรรมชาติใช่ไหมคะก็เอา
ค่ะ
cotton มาเป็น main
อืม
ทีนี้เนี่ยพอได้ cotton มาแล้วเนี่ยคือการทำสายไม่ว่าจะโครงสร้าง หรือการเทคนิคการตัดเย็บอะค่ะก็คือต้องสวมสบายใส่สบายไม่แบบไม่ใช่แบบฟิตมากอึดอัดแล้วจะแบบ
ค่ะ อืม
อืม
breathe ยังไงหายใจไม่ได้
<chuckles>
อืม
เห็นว่าแต่ละท่านพูดมาดูสนุกสนานกับการเล่นแฟชั่นมันมีเสน่ห์อยู่ตรงไหนคะถึงหลงไหลมาเป็นดีไซเนอร์
ค่ะ
ค่ะ
คือมองว่าแฟชั่นจริงๆมันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรา อย่างเราตื่นเช้ามานะคะก็ต้องแต่งตัว
อืม
นะคะคือก็มันก็เป็นแฟชั่นนะคะวันไหนที่เราแต่งตัวออกไปแล้วไม่มั่นใจวันนั้นมันก็เหมือนจะทำอะไรเหมือนมันก็ขัดใจ
ค่ะ เออๆๆๆ
นะคะ ก็คือจริงๆก็คือแฟชั่นเป็นสิ่งที่ มันเกี่ยวกับทุกคนอยู่แล้วขึ้นอยู่ว่าแต่ละคนจะหยิบอะไรมาเป็นตัวของตัวเองเท่านั้นนะคะก็สนุกกับชีวิตแล้วก็สนุกกับแฟชั่นค่ะก็ไม่ได้มากเกินไปค่ะแต่มันก็เป็นรสชาติของชีวิตค่ะ
ค่ะ อืม อืมมีอะไรจะแนะนำสำหรับคนที่อยากจะตามแฟชั่นแหละแต่ไม่รู้ว่าจุดเริ่มต้นของตัวเองอยู่ที่ไหนยังแบบมองตัวเองไม่ขาดในเรื่องนี้
อย่างแรกก็คือว่า ต้องยอมรับตัวเราเองก่อนนะคะ
ค่ะ
ว่าเราเป็นคนลักษณะแบบไหนชอบอะไรรูปร่างเป็นยังไง
ค่ะ อืม
ถ้าเราสามารถมองแบบจุดด้อยของเราได้แล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยการเลือกเสื้อผ้าเลือกตั้งแต่หน้าผมลงไปเลยอะค่ะเราสามารถแก้ไขจุดบกพร่องเหล่านั้นให้ได้
อืม
แล้วออกมาก็จะแบบ perfect อะค่ะสมบูรณ์แต่ว่าเราต้องรู้ตัวเราก่อนแล้วก็เลือกอะไรที่มันเป็นคงความเป็นเราอะค่ะ
เออ ค่ะอืม
เนี่ยค่ะจะทำให้ทุกคนแต่งตัวออกมาแล้วดูดี
อืมใช่แล้วก็
เนี่ยค่ะ
อืม
มั่นใจจากตัวเองจริงๆอะค่ะ
ค่ะเริ่มมั่นใจแล้วอยากจะใส่เสื้อผ้าเหล่านี้เหลือเกิน
<chuckles>
ไปหาซื้อได้ที่ไหนเมื่อไหร่คะมีการวางแผนไว้แล้วหรือยัง
คือตรงเนี้ยค่ะทางตรงนี้เป็นลิขสิทธิ์นะคะของสสวก็จะนำเสื้อผ้าตรงเนี้ยค่ะไปผลิตจริง
อืม ค่ะ
นะคะ
ใกล้ยัง
เขา ก็จะผลิตแบบว่าให้มันแปลงร่างได้แบบที่เราทำนี่เลยใช่
ใกล้แล้วค่ะ
ค่ะ
ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืมแล้วสองท่านจะต้องไปควบคุมการผลิตในครั้งนี้เองด้วยหรือเปล่าเอ่ย
อืม
ค่ะก็ดูแลกับทุกขั้นตอนค่ะ
โอ้
แล้วพอผลิตออกมาแล้วอย่างนี้จะติดตามได้ที่ทางไหนอะคะถ้าเกิดต้องการจะซื้ออย่างกระเป๋าแบบนี้ฉันอยากได้มากเลยนะพี่เคลลี่หนูเล็งไว้แล้ว
เก๋นะ อืม <laughs> ซื้อเลยไงซื้อเลยปิดรายการแล้วซื้อเลย
เอาจะเอางี้จะไปตามดูได้ที่ไหนอะคะ
<laughs> อืม
ก็ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวถ้ายังไงแล้วอะค่ะเดี๋ยวแจ้งอีกทีนึงเพราะว่าก็จะมีทางผู้ผลิตหลายรายนะคะสนใจ
อ๋
อ๋
ใช่ค่ะ
อ
อ
มีทางผู้ผลิตหลายๆที่เข้ามาติดต่อพูดคุยว่าจะขอลิขสิทธิ์ของเราไปทำอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
ใช่ค่ะ
คะ
อืม
แต่ว่าการประกวดในประเทศไทยจบแล้ว
ค่ะ
เมืองนอกล่ะที่เห็นว่ากำลังจะมีไปอันนี้เราเตรียมอะไรไว้เป็นสต็อกของเราที่จะไปแข่งกับเขาบ้างหรือยังคะ
ค่ะ
ค่ะก็ตามด้วยโครงการนะคะก็จะมีไปประกวดต่อที่สิงคโปร์อะค่ะ
ค่ะ สิงคโปร์เวที
ค่ะ
ใช่ค่ะ
คือสิงคโปร์แฟชั่นดีไซเนอร์คอนเทสหรือว่า SFDC นั่นเอง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้จะไปขายไอเดียอะไรที่เวทีนั้นคะ
ค่ะตอนนี้ก็กำลังอยู่ระหว่างศึกษาข้อมูลกันอยู่อะค่ะว่าต้องทำยังไงบ้างนะคะ
ค่ะ อืม
อืม
แล้วก็ถ้าได้โจทย์ที่แน่นอนแล้วเนี่ยก็จะใส่เต็มที่อะค่ะ
เออ
ใช่ก็เอาให้เขารู้ว่าคนไทยเราก็มีดีนะคะ
นี
ใช่
ไปที่
่
ค่ะ
สิงคโปร์แล้วมันจบไหมคะหรือว่าถ้าเกิด สิงคโปร์แล้วมันต้องมีที่อื่นต่ออีก
ก็ถ้าตามโครงการนะคะก็อย่างที่เขาบอกมาก็คือจะมีที่ญี่ปุ่นอีก
อื
ค่ะ
ทีหนึ่งนะคะ
ม
อืมค่ะ
โอ้โห
ญี่ปุ่นก็อีกเหมือนกัน New Designer Fashion Grand Prix นี่คือสำหรับดีไซเนอร์หน้าใหม่อย่างเดียวเลยหรือเปล่าเอ่ย
จริงๆแล้วเวทีนี้ก็ค่อนข้างกว้างนะคะ เป็นเวทีที่ใหญ่นะคะ
ค่ะ อืม
แล้วก็อย่างปีก่อนๆของแกนพิกเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่ใหม่มากๆสำหรับวงการแฟชั่น แล้วก็มีเทคนิคล้ำๆเยอะมากค่ะ
อื
อันนี้ก็ต้องเตรียมตัวดีๆเลยค่ะ
ม
<laughs>
ค่ะ
เตรียมตัวดีๆเลยใช่ไหม
ใช่
ใช่
คะ
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นถ้าคุณผู้ชมค่ะอยากจะปรึกษาปัญหาแฟชั่นหรือว่าสนใจอย่างเช่นคุณใหม่นี้ก็มีร้านด้วยจะสามารถแบบไปพูดคุยเจอตัวพบปะได้ที่ไหนบ้างไหมคะ
อืม ค่ะ
ค่ะ ของใหม่ก็จะมีร้านชื่อ Fifth นะคะ อยู่
ค่ะ
ค่ะ
ที่ม็อบ F ค่ะสยามเซ็นเตอร์ชั้น 4 ค่ะ แล้วก็จะมีอีกแบรนด์หนึ่งเป็นแบรนด์คาเรียคือเสื้อผ้าจะแบบโตหน่อยค่ะชื่อแบรนด์ฉัดนะคะที่พาราไดซ์ค่ะ
อ๋อ ค่ะ อ
อื
ค่ะ
ืม
ม
ส่วนของบัวนะคะก็จะเป็นอยู่ในเว็บไซต์นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
www.resmyrace.com อะค่ะ
อืม
เป็นผลงานแล้วก็ ข้อมูลนะคะในนั้น
โอ้โห อืมรอบด้านเลยนี่คือเจอตัวจริงอันนี้คือเจอในโลกเว็บไซต์เลยเอ
ใช่ปรึกษากันได้เลยนะคะ
อ ถูกต้องใช่ค่ะสองท่านมีอะไรอยากจะฝากทิ้งท้ายเอาไว้สำหรับดีไซเนอร์หน้าใหม่ที่อยากจะมาเป็นส่วนหนึ่งของการประกวดแบบนี้บ้างในอนาคตหรือว่าในเรื่องของแฟชั่น
กำลังเริ่มต้นอะไรอย่าง
ใช่
ถูกต้อง
เงี้ย
ค่ะก็จริงๆเป็นกำลังใจนะคะคือจริงๆก็คือพวกเราอะค่ะเป็นแค่หนึ่งในตัวอย่างเท่านั้นจริงๆคนไทยหรือว่าน้องๆหรือว่าเพื่อนๆเองคือมีคนเก่งๆอีกเยอะมากๆเลยนะคะแค่ลองลงสนามค่ะอาจจะลองเรียนรู้เพิ่มเติมแล้วก็หาสนามที่ช่วยในการฝึกซ้อมอย่างเช่นการประกวดต่างๆนะคะตรงนี้มันจะดีมากๆตรงที่ว่า
ใช่ค่ะ ค่ะ
เราไม่ต้องเสียเวลาไปศึกษาเองจะได้ประสบการณ์ที่เร็วมากๆอะค่ะ
ค่ะ อืม
เป็นกำลังใจให้ค่ะ
อืม
ค่ะ
ค่ะอ่ะใหม่
นี่ค่ะ
ค่ะ ก็อยากจะบอกเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะคะ ไม่ว่าอยู่สายอาชีพไหนอะค่ะ ถ้าเรารู้ตัวว่าเรารักในสิ่งไหนอะค่ะ อยากให้ก้าวไปหาสิ่งนั้น
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ต้องกลัวค่ะ ต้องกล้าที่จะก้าว
อืม
แล้วก็ก้าวแรกจะประสบความสำเร็จหรือเปล่าเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่สุดแล้วอะค่ะ
ค่ะ
ถ้างานนี้แพ้งานหน้าก็ยังมี
อ่า
เนี่ยค่ะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปเรื่อยๆค่ะ
ใช่
แล้วสักวันก็จะถึงเส้นชัยเองนะคะ
ค่ะเป็นกำลังใจแล้วอยากขอกำลังใจกลับคืนบ้างไหมเพราะเดี๋ยวต้องไปต่ออีก2ประเทศเลยสิงคโปร์กับญี่ปุ่นด้วย
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะขอกำลังใจหน่อยไหม <laughs> ไม่ขอใช่ไหม
ก็ขอกำลังใจค่ะต้องการค่ะ
เออนะคะ
มืออาชีพมืออาชีพ
นะคะ
อืมอืม
นะคะแหมนี่แหละค่ะก็คือเขาเรียกว่าความภาคภูมิใจนะคะแหมพยายามทำกันมาเป็นร่วมเดือนนะแล้วผลงานก็เข้าตากรรมการแบบนี้ขอให้ที่ไปต่างประเทศประสบความสำเร็จแบบนี้อีกนะคะ
ถูกต้อง ค่ะ ใช่แล้ว
วันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อย่าลืมคว้ารางวัลมาฝากเราสองคนที่สำคัญเดี๋ยวขอซื้อต่อเลย
ใช่ เออ นะคะ
ค่ะ
ได้ค่ะ
เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่เดียวค่ะเพราะว่าพอลลี่กับกุ๊กกี้ต้องขอตัวไปช้อปปิ้งก่อนแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวเรากลับมาอัปเดตบันเทิงกันในช่วงหน้าค่ะ
ค่ะ